สวัสดีค่ะ คุณครูนงลักษณ์ที่สอนพรหมนะคะ วันนี้จะมาสอนเรื่องสัญลักษณ์ของ Flowchart นะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ สัญลักษณ์ที่หนึ่งนะคะ มาเริ่มเลยนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ที่หนึ่งก็คือ Terminator นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของโปรแกรม สัญลักษณ์ที่สอง Decision นะคะ เป็นการตรวจสอบเงื่อนไขการตัดสินใจ สัญลักษณ์ที่สามคือ Process คำสั่งในการประมวลผลหรือการกำหนดตัวแปร สัญลักษณ์ที่สี่ Flow Line เส้นทางการทำงานของโปรแกรม และการไหลของข้อมูล สัญลักษณ์ที่ห้า Input หรือ Output นะคะ เป็นการอ่านข้อมูลจากแหล่งข้อมูลสำรอง หรือการแสดงผลข้อมูลผลลัพธ์จากการประมวลผล สัญลักษณ์ที่หกนะคะ Manual Input เป็นการรับข้อมูลจากทางคีย์บอร์ด สัญลักษณ์ที่เจ็ด Document นะคะ เป็นการแสดงผลข้อมูลทางเครื่องพิมพ์ สัญลักษณ์ที่แปด Display สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เป็นการแสดงผลข้อมูลออกทางจอภาพ และสัญลักษณ์ที่เก้า Preparation เป็นการกำหนดค่าต่างๆ ล่วงหน้าในการทำงานที่ซ้ำๆกันนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ นี่คือลักษณะของ Flowchart นะคะ นี่คือสัญลักษณ์เริ่มต้น จะสังเกตตรงนี้ สัญลักษณ์เริ่มต้นกับสัญลักษณ์จบลักษณะแบบเดียวกันนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์การรับค่านะคะ สัญลักษณ์การรับค่าทางคีย์บอร์ดนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ decision เป็นการตัดสินใจ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของการประมวลผล อันนี้คือสัญลักษณ์ของการแสดงผลออกทางมอนิเตอร์นะคะ หรือทางหน้าจอนะคะ ค่าเริ่มต้นนะคะ เป็นการตรวจสอบนักเรียนว่าสอบผ่านหรือไม่ โดยให้ x เป็นค่าคะแนน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราโยนค่าคะแนนของเด็กชาย A ลงไป คือคะแนน แปดสิบ นะคะ โยนลงไป แปดสิบ นะคะ ป๊อก มันก็จะถามว่า x ก็คือ แปดสิบ น่ะ มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ จริงหรือไม่จริง ก็คือจริง พอจริงก็คือก็จะมาที่ช่องนี้ก็คือสอบผ่านนะคะ ก็คือประมวลผลนะคะ ประมวลผลออกมา หลังจากนั้นก็มาแสดงผลตรงนี้ว่าคือสอบผ่าน อ่ายกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งคือเด็กชาย Z นะคะ รับข้อมูลก็คือโยนคะแนนนะคะ คะแนน สามสิบ ลงไปป๊อก x ตัวนี้ก็จะตรวจสอบค่าว่า x มากกว่า ห้าสิบ จริงหรือไม่ อ่า ไม่จริงก็คือไม่ใช่ก็คือเป็นเท็จก็จะแจ้งมาที่ตรงนี้ว่าสอบไม่ผ่านนะคะ ก็จะแสดงผลออกมาทางหน้าจอนี้นะคะ เป็นการแสดงนะคะ ค่าอัลกอริทึมแบบง่ายๆนะคะ ของนักเรียนชั้นป หก สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็รู้เรื่องเรื่องนี้แล้ว แล้วไว้รอติดตามในเรื่องต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ